เอาละสิครับคุณผู้ชมครับ เกิดเรื่องดราม่าขึ้นในวงการวอลเลย์บอลนะครับในช่วงบ่ายนะครับของวัน อังคารนะครับที่ 27 สิงหาคมเนี้ยวันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวของน้องบาเรนนะครับธนทัศน์ทวีรัตน์นะครับเวลาเล่นทีมชาติเนี่ยเขาเล่นบอลเร็วนะครับแต่ว่าเล่นอยู่ในระดับสโมสรเนี่ยเขาเล่นเป็นตัวตีบีหลังนะครับก็หลายคนเนี่ยต้องย้อนความนิดนึงนะครับน่าจะสงสัยว่าในรายการของ ซีวีลีกทั้ง2สนามเนี่ยนะครับก็ไร้ชื่อของทางบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์นะครับที่เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาตลอดในยุคการคุมทีมของโค้ชพักกีวอนนะครับซึ่งก็มีการไปสืบหาข่าวมากมายนะครับถามทั้งตัวน้องเองถามทั้งคนสนิทนะว่าน้องเองก็คงอาจจะไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่นะครับกับประเด็นนี้นะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ บาเลนเนี่ยนะครับเคยโพสต์นี้ เอาไว้เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมนะครับก็คือในช่วงของการแข่งขันวอลเลย์บอล ซีวีลีกเมื่อ จบสนามแรกนะครับเขาก็แชร์ คำถามมาจากเพจหนึ่งแล้วเขาก็ที่ถามว่าบาเรนหายไปไหนแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ตอบว่าขอบคุณนะครับที่ถามหาผมติดเรียนปริญญาโทครับขาดเรียนเยอะมากแล้วไม่ได้เข้าฝึกซ้อมกับเพื่อนๆพี่ๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดทีมชุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากครับยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่บาเรนโพสต์ลงไปเนี่ยก็เป็นไทยรัฐนะครับสื่อ สำนักข่าวอันดับหนึ่งของเมืองไทยเนี่ยเขาก็ไปตีข่าวว่าบาเรนเนี่ยติดเรียนนะครับทำให้ไม่สามารถมาเข้าร่วมทีมชุดนี้ได้ก็คือไม่ได้ฝึกซ้อมตั้งแต่แรกก็เลยไม่มีชื่อติดทีมชาตินะครับ ปรากฏว่ามีมือดีคนหนึ่งครับเป็นแฟนวอลเลย์บอลครับ ตามภาพในคุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะครับตามรูปในคุณผู้ชมเห็นในรูปตอนนี้เลยเนี่ยเขาเอาโพสต์นี้เนี่ยแชร์จากทางไม่ได้แชร์ด้วยเขาเอารูปเนี่ยไปตัดต่อนะครับรูปของทางไทยรัฐที่ไทยรัฐลงเอาไว้เนี่ยไปตัดต่อนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนคำในแคปชั่นของภาพข่าวที่ทางไทยรัฐออนไลน์เขาลงเอาไว้เนี่ยไทยรัฐเขาลงว่าไม่มีชื่อเรียนเพราะติดไม่มีชื่อติดทีมชาติไม่มีชื่อเพราะติดเรียนแต่เขาเอาไปตัดต่อว่าไม่มีชื่อเพราะติดเมียนะครับ เอาไปลงในกลุ่มของ Star Volleyball นะครับเป็นกลุ่มใน Facebook นั่นแหละนะครับทันทีที่ทางบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์เห็น เกิดอาการปรี๊ดทันทีเลยนะครับเจ้าตัวเห็นปุ๊บแล้วก็ แคปมาแล้วก็โพสต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับโพสต์นี้ ถือว่าโพสต์เอาฮาใช่ไหมครับ ผมไม่ฮาเอารูปผมมาแขวนแล้วคอมเมนต์กันสุกปาก ผมว่าโพสต์นี้ไม่มีมารยาทนะครับปกติแล้วผมไม่เคยอะไรกับ FC วอลเลย์บอลเลยที่เป็น Facebook หรือเป็นเพจอวตารแต่โพสต์นี้ผมว่าไม่โอเคถ้าพี่ไทยรัฐเห็นเขาก็คงไม่โอเคเหมือนกันครับ หลังจากที่บาเลนโพสต์นี้ออกไปนะครับก็มีกองเชียร์ แฟนคลับของเจ้าตัวรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลทั่วไปนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับก็คือ save บาเลนเนี่ยผุดขึ้นมาเลยนะครับ ทันทีที่ทางโค้ชเอมม่าอนุเชษฐ์ดำด้งโรงครับผู้ที่สร้างบาเลนขึ้นมาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โรงเรียนเมืองพลนะครับเกาะกูดคาบาน่าแล้วก็ล่าสุดที่เมืองพล VC เนี่ยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเห็นเนี่ยก็แชร์โพสต์ของทางธนทัศน์มาแล้วก็บอกว่าแม่จะไม่ปล่อยผ่านแน่เคสนี้ หลังจากที่พี่เอมม่าโพสต์นี้ไปอีกประมาณ 3 ชั่วโมงครับพี่เอมม่าโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีนักข่าว 3 สำนักโทรมาถามคำตอบคือดำเนินการแน่นอนให้เป็นกรณีศึกษา โอ้ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันๆงานไม่หาแต่เรื่องจริงๆนะครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลท่านนั้นนะครับที่ ไปทำการแบบนี้ เหมือนเป็นการหมิ่นประมาทนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาตินะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปเลยครับว่าทางโค้ชเอมม่ากับน้องบาเลนเนี่ยจะสามารถที่จะตามตัวเอาคนผิดมาลงโทษได้ไหมซึ่งเท่าที่ดูจากอากัปกิริยาของพี่เอมม่าเนี่ยคือไม่ยอมความแน่นอนนะครับต้องให้เป็นกรณีศึกษาครับแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับคือคุณจะทำอะไรก็ทำไปนะครับในพื้นที่ของคุณนะครับทำแล้วก็เก็บเอาไว้ดูคนเดียวดีที่สุดนะครับนี่คือทำแล้วเอามาเผยแพร่ในกลุ่มกลางที่มันเป็น สื่อสังคม แล้วยังไปตัดต่อรูปที่ทางสำนักข่าวเขาลงไว้เนี่ยนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับก็ ทางน้องบาเลนเนี่ยให้ข้อมูลมาว่าตอนนี้เนี่ยกำลังให้ปอทเนี่ยสืบหาแล้วนะครับว่า Facebook คนนี้เนี่ยต้นตอจริงๆแล้วเขาคือใครเขาอยู่ที่ไหนนะครับก็จะพยายามเช็คจาก IP address ของเครื่องนะครับเดี๋ยวตามต่อไปถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยผมจะตามมาให้แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงแล้วก็ทาง โค้ชเอมม่ากับน้องบาเลนจะเอาคนผิด มาชดใช้ได้หรือเปล่านะครับก็คงจะไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าแน่นอนต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วดีไม่ดีไม่มีเงินสดเนี่ยอาจจะถึงขั้นร้ายแรงไปกว่านั้นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจของนักกีฬานะครับเราก็เอามาติดตามให้เราก็เอามาให้คุณผู้ชมให้ติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจแล้วก็ YouTube ของทางวอลเลย์บอลของเราไว้ด้วยนะครับมีอะไรที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังอีกลาไปก่อนสวัสดีครับ